สวัสดีครับ Earn&Aun HUNSA Channel ครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตเลขเด็ดมาตามสัญญางวด 17 มกราคม 2564 ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง Earn&Aun HUNSA นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน DIY รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคนชอบหวยทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งในงวดนี้ งวด 17 มกราคม 2564 ผมก็มีแนวทางเลขเด็ดจากเลขเด็ดมาตามสัญญามาฝากให้ทุกท่านได้เก็บเอาไว้พิจารณาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เลขเด็ดมาตามสัญญาเป็นอีกหนึ่งเลขเด็ดเลขดังที่มีเอกลักษณ์ในการให้หวยให้เลขเด็ด โดยการให้เลขท้าย 3 ตัว หรือเพื่อนๆจะนำไปจับเข้าคู่กันเองตามความชอบได้เลยนะครับ โดยงวดนี้ 17 มกราคม 2564 หวยซองมาตามสัญญาให้ 494 จัดชุดตัวเลขได้ 494 449 944 49 94 44 ในงวดนี้จะมีเลขไหนตรงกับผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลบ้าง ต้องรอลุ้นวันออกรางวัลนะครับ ถ้าชอบก็ซื้อตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล เลขเด็ดมาตามสัญญา เลขรัฐบาล ขอแค่คำขอบคุณ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจ และเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ